等我諗下先。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเอง วันนี้เราจะกลับมาเล่นเกม Mahjong Ways สาม Plus จากค่ายเพตาหรือค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ติดกับวันหยุดยาวนะ ไม่แน่ใจว่าใครหลายๆคนเนี่ยไปพักผ่อนหรือ holiday ที่ไหนกันบ้างนะคะ หรือใครที่ยังว่างอยู่ก็
五倍，
มานั่งเล่นเกม Mahjong Ways สาม Plus ด้วยกันดีกว่านะคะ รับรองว่าได้เงินจริงแตกจริงไม่จกตากันเลยทีเดียวนะ
五倍，
confirm ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับเกม
七倍，
Mahjong Ways สาม Plus นั่นเองจากค่ายเพซหรือค่าย พี เอส นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ สามสิบ แล้วก็จะซื้อสไตร์นำโชคกันไปอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาลุ้นกันสิว่าสไตร์นำโชค สิบ ครั้งของเราที่ซื้อไปเนี่ยเราจะได้เงินกลับมาที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อสไตร์นำโชคเนี่ยเขาก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเจอกับตัว scatter สี่ตัวนะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหมุน free spin กัน สิบ ครั้งนั่นเองนะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยเล่นเลยเนี่ยเราก็ต้องวัดดวงกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเจอกับตัว scatter สี่ตัวนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเกม Mahjong Ways สาม Plus เขาก็ทำมากับอัตราการคูณตั้งแต่คูณสองไปจนถึงคูณแปดสิบแปดกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครที่เอ่อลง bet เดิมพันไปแล้วก็มีอัตราการคูณเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้เงินแล้วก็แตกกันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ มาเฮ้ย scatter ไม่มานะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหุ่มลุ้นนะเนี่ยเราจะคุยกันอยู่ แต่ว่าอะเรามาดูกันอีกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยจะได้ไปที่เท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาเล่นกันให้ดูสองครั้งเนี่ยจะซื้อใจนำโชคกันไปให้ดูสองครั้งกันเลยนะสำหรับในวันนี้นะคะจะเรามาดูกันสิว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะกับสไตร์นำโชคสุดพิเศษจาก Mahjong Ways สาม Plus นั่นเองนะคะ นี่หมุน free spin ครั้งสุดท้ายไปได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทสามสิบตังค์นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการซื้อสไลด์นำโชคที่ลง bet เดิมพันไปที่ สิบ บาท หลัก สิบ บาทนะ แต่ก็ได้เงินกลับมาหลักพันนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะมาเราจะซื้อสไลด์นำโชคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาให้เราเนี่ยเจอกับตัว scatter สี่ตัวแล้วก็ได้ free spin กันไปอีก สิบ ครั้งนั่นเองนะ ก็วันนี้ก็รวมๆแล้วก็คือ free spin กันอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งกันไปเลยนะเบาๆนะคะกับการซื้อสไลด์นำโชค เมื่อกี้ไม่มาก็ต้องซื้อไปที่พันห้าอีกพันห้าอีกนะเนี่ยโอ้โหมาหน่อยเถอะยังไม่มาปะสงสัยต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ก็อย่างที่บอกนะ การซื้อสไตร์นำโชคเนี่ยเขาก็มี สาม อัตรา ให้เราเลือกนะ ก็คือต้องเริ่มตั้งแต่ เก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็ลองมาดูกันนี่ได้ free spin กัน สิบสอง ครั้งนะคะทุกคน จัดกันไปแบบงามๆนะสำหรับการ free spin สิบสอง ครั้งนะคะมาเขาก็จะเริ่มอัตราการคูณที่คูณสามนะคะมาคูณสามนี่ก็หมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอบนี้นี่เจอ free spin สิบสอง ครั้งนี่ถือว่ากรี๊ดนะกรี๊ดออกมาเลยสิครับกรี๊ดกรี๊ดออกมาเลย ระบายมันออกมานี่เห็นไหมตรงคอนเซปต์กับพี่สรยุทธ์กันเลยทีเดียวนะคะมาเราลองมาลุ้นกันสิว่าอีกสิบครั้งเนี่ยเราจะได้เงินรางวัลไปที่เท่าไหร่นะคะ กับการซื้อสไลด์นำโชครอบนี้ก็ถือว่ากรี๊ดมากๆเลยนะคะมา แต่ครั้งนี้จะได้รางวัลไปที่ สองร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ เพราะว่าเราลง bet กันไปที่ สามสิบ นะ เป็นหลักสิบนั่นเองนะมา ยังไงต่อ เทพเจ้ามังกรก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เลยนะคะ วันนี้นะคะสงสัยจะหลับอยู่นะ เทพเจ้ามังกรทองของเรา ไปอีก สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะมาเหลืออีก แปด ครั้งเราต้องลองมาลุ้นกันนะว่าจะได้กันเงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ มารางวัลใหญ่ ห้าร้อยแปดสิบแปด อืม ไปกันเรื่อยๆเลยนะ ไปกันแบบยาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ วันหยุดพักผ่อน ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆ นั่นเองนะ เวลาลงคลิปไปนะคะสำหรับช่อง SMB พาแตกหรือว่าสล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ SMB ของเราก็คือจะพาทุกคนเนี่ยไปแตกและทริคดีๆมาฝากกันเกือบทุกๆสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะ ก็อยากให้ฝากติดตามนะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดทริคดีๆในการได้รับเงินรางวัลนะคะ แตกจริงแจกจริงไม่จกตานั่นเองนะ ก็ฝากติดตามค่าย เพซาหรือค่าย พี เอส กันด้วยนะคะ กับเกม Mahjong Ways สาม Plus นั่นเองนะคะ มาเหลืออีกสองครั้งสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายคูณห้านะ อัตราการคูณเนี่ยก็จะ เลื่อนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้อัตราการคูณที่เท่าไหร่นะนี่เทพเจ้ามังกรทองก็ออกมาให้กระตุ้นการ respin นั่นเองนะ ไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นี่คูณสิบ ลองมาดูซิคูณสิบของเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ อืมยังไงกันนะ อีกอีกเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทจุดเก้าสิบสตางค์นั่นเองไง อืมได้เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย มาเหลืออีกครั้งสุดท้ายต้องมาลุ้นกันได้เงินไปอีก สองพันสองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะเมื่อกี้ก็เป็นการซื้อไซส์นำโชคกันถึงสองครั้งแล้วก็ได้ตัว free spin กันไปที่ ยี่สิบสอง ครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาเล่น trick อะไรให้ดูอีกในเกม Mahjong Ways สาม Plus ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ก็ไปหาเล่นกันดูนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ บ๊ายบาย